พี่โต้งพาหิวขอชวนทุกคนมาทำจอผักกาดด้วยกันค่ะ เป็นสูตรดัดแปลงนะคะ สูตรลูกสะใภ้อีกแล้วค่ะ ไม่ใช่ต้นตำรับนะคะทำผิดพลาดไปยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ เป็นเมนูที่ที่บ้านพี่โต้งชอบทำบ่อยๆค่ะ ก็จะโขลกพริกแกงแบบนี้เลยนะคะ ใส่หอมกระเทียมพริก แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีผักกวางตุ้งค่ะ มีมะเขือเทศ วันนี้พี่โต้งใช้หมูสไลด์นะคะ แล้วก็มีผักชีลาวค่ะ เราจะเตรียมทุกอย่างนะคะ ไว้พร้อมแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องแกงของเรา เราจะใส่ลงไปในน้ำต้มเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นของเขาก็จะหอมๆค่ะ เพราะว่าพี่โต้งใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ ก็จะมีกลิ่นของกระเทียมค่ะ แล้วก็หอมนะคะ แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ หอมดีค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ พี่โต้งก็จะใส่เนื้อหมูสไลด์ลงไปค่ะ ในบางคนอาจจะใช้กระดูกหมูตุ๋นก็ได้นะคะ ให้เนื้อนุ่มๆก่อนค่ะ พี่โต้งก็จะชอบใช้กระดูกหมู แต่วันนี้เราเร่งรีบนะคะ เราก็จะใช้หมูสไลด์ก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้เนื้อปลาก็ได้นะคะ ใช้ปลาทูหรือปลาแห้งปลาย่างก็ได้ค่ะ วันนี้พี่โต้งก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ จะไม่ใส่น้ำมะขามเปียก เพราะว่าในมะเขือเทศก็จะทำให้มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ แล้วผักที่เราใส่จะขาดไม่ได้เลยก็คือผักกาดค่ะ หรือผักกวางตุ้งนั่นเองนะคะ เมนูนี้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะ ก็จะฟินมากเลยค่ะ ผักกวางตุ้งนะคะนั่นก็ปลูกไม่ยากค่ะ แล้วเขาก็จะมีต้นอวบๆมีรสหวานแล้วก็เคี้ยวง่ายค่ะ พี่โต้งก็จะต้มตุ๋นลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ไม่ลืมนะคะที่จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะ เพราะจะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ในลำดับสุดท้ายค่ะ พอเราต้มได้พอดีแล้วเราก็จะใส่ผักชีลาวลงไปค่ะ เมนูนี้จะขาดผักชีลาวไม่ได้เลยนะคะ เพราะกลิ่นของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ค่ะที่หอมมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ ก็จะมีบางคนที่กินไม่เป็นค่ะ ก็ไม่ขอแนะนำนะคะ เมนูนี้ต้องกินผักชีลาวเป็นค่ะ อร่อยแล้วก็หอมนะคะ พี่โต้งก็ชอบปลูกด้วยค่ะ ก็จะอร่อยๆกันไปเลยนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ สาวน้อยวัย 83 ปีของพี่โต้งก็จะชอบให้ผักนิ่มๆนิดนึงนะคะ เราจะต้มนานนิดนึงค่ะ ให้ผักเขาสุก แล้วก็ยุ่ยง่ายนะคะ เวลาเคี้ยวก็จะได้เคี้ยวง่ายนั่นเองค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ อร่อยๆหอมๆค่ะ เขาก็จะมีรสหวานรสเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีรสของผักกวางตุ้งนั่นเองค่ะ ที่มีรสหวานตามธรรมชาตินะคะ แล้วพี่โต้งก็จะไม่ได้ใส่พริกทอดนะคะ ในสูตรต้นตำรับนั้นเข้าใจว่าจะต้องใส่พริกทอดด้วยนะคะ พี่โต้งไม่ได้ใส่ค่ะ เมนูก็ค่อนข้างจะดัดแปลงตามช่วงยุควัยของเรานั่นเองนะคะ พี่โต้งอยู่ไกลจังหวัดภาคเหนือนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยหรอกค่ะ ก็ใช้วิธีดัดแปลงเอา บางอย่างที่เราไม่มีเราก็ไม่ใส่ค่ะ อย่างน้ำปลาร้าเราก็ใส่สูตรของบ้านเรานะคะ เพราะที่จริงแล้วทางเหนือก็จะมีน้ำปลาร้าที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนืออีกเช่นกันค่ะ อะไรที่เรามีเราก็ปรุงตามที่เราสะดวกเลยค่ะ มันก็อร่อยๆในแบบของเรานั่นเองค่ะ เราก็จัดเสิร์ฟใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะคะ ก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ